ครับจริงๆงานในวันนี้เป็นงานเอ่อ อยากจะเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาฟังเพลงมามาจิบกาแฟนะครับ แล้วก็มา มาถ่ายรูป มาเหมือนมาพบปะสังสรรค์กันนะครับ โดยที่ผมได้ชวนค่าย Alley One แล้วก็น้องๆศิลปินมามามอบความสุขให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลผมมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผมอยู่ในวงการระบบขนส่งทางรางทุกท่านก็ดูแลผมอย่างดีวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ผมอยากที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกคนนะครับโดยที่มีศิลปินแล้วก็มี ค่าย Alley One มา
ครับอาร์ตนำเสนอเลย
เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเป็นการพูดคุยกันในในวงสนทนานะครับเรื่องเรื่องราวความรักนะครับพอคุยไปคุยมาแล้วโปรดิวเซอร์นะพี่ต๋องก็ไปแต่งเรื่องราวความรักพี่อ่ะผมมาเป็นเป็นเพลงแล้วพี่ต๋องก็เลยบอกว่าลองร้องไหม พอร้องเสร็จก็สตรีมมิ่งไหมสตรีมมิ่งเสร็จเรามันก็ไปไกลจน ไปรายการวิทยุไปหนังสือนิตยสารเพลงจนมาถึงวันนี้เหลืออีกงานหนึ่งคือ fan meet เนาะ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวจะมี fan meet ดีไหมครับ
ดีไหมครับ
ครับอันนี้เป็นซิงเกิลครับชื่อเพลงซิงเกิลซิงเกิลเพลงออกมาเพลงเดียวครับชื่อว่าเพลง Thank you แล้วก็ขอบคุณนะครับก็อยากขอบคุณช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราลุกขึ้นได้อย่างแข็งแรง
เติบโตขึ้น
เติบโตขึ้นใช่เป็นมุมมองความรักอยากขอบคุณแบบ positive แบบบวกนะความรักแบบ
ไม่ไม่ไม่ผูกไม่ผูกใจพยาบาทใครบ้างนะครับทุกอย่างคือคือคือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ได้เติบโต
ประมาณนั้นภาคภูมิใจเหรอครับอุ้ยภาคภูมิใจมากเลยอะผมรู้สึกเป็นเกียรติผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากที่ค่าย Alley One ต้อนรับผมผมรู้สึกเป็นเกียรติที่วันนี้มีแตงโมมีเอสมีกริด นักร้องจาก The Voice มา มาร่วม เปิดโชว์อันนี้เป็นเกียรติที่สุดของผมนะครับและผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่สละเวลาในวันเสาร์มามาพบปะกันด้วยครับเช้า สองศูนย์ห้า
ใช่ไหมเห็นเห็นแบบใช่แบบแบบ
สองร้อยห้าพันเพจ สองร้อยห้า
เอาเอา real time เลยไหมเดี๋ยวจะเปิดดูตอนนี้เลย
อ่ะดูซิ
real time เลย Thank you รอตอนนี้อยู่ที่อสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า เค ครับก็ ขอบคุณมากคือเอ่อมีคนบอกว่าเพลงเพราะนะครับเพลงเพราะแล้วก็เนื้อหาดีเป็นการ ส่งมอบกำลังใจเป็นเพลงที่มอบกำลังใจนะก็มีได้สัมภาษณ์รายการวิทยุด้วยแล้วก็มีไปในรายการ ไลฟ์ต้นรายการแล้วก็มีไป visit พี่พี่นักข่าวบางสื่อก็หลายคนก็บอกว่าขอบคุณว่าเพลงเพลงเพราะเพลงมันเนื้อหาดีมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจครับ
ฟังง่ายเข้าใจง่าย
ใช่แล้วก็มันก็บางคนก็บอกเฮ้ยน่ารักจังเลยมีทรอมโบนเข้ามาด้วยอ่ะมีมีมีเครื่องเป่ามันก็ทำให้มันดูมีอะไร
มันเป็นเพลง Thank You เป็นแนวเพลงพวก standard pop ทั่วไปครับเพียงแต่ว่า ผมอาจจะเติมความเป็น soul music เข้าไปในเพลงนิดนึงมันเลยให้ความรู้สึกแบบ มันรู้สึกเหมือนเราไม่รู้สึกแต่เรารู้สึกไปกับมันเหมือนไม่มีอะไรแต่เราจะรู้สึกไปกับมันอย่างเช่นลายทำโบนลายทำโบนที่เป่าครับจริงๆมันไม่มีแต่แรกผมเพิ่งเอามาเติมต้นหลัง เพราะผมรู้สึกว่ามันให้มิติในความรู้สึกมันให้มันให้การ คือเครื่องดนตรีหลายๆเครื่องมัน มาสื่อสารส่งให้เรารู้สึกต่างไปได้ทรอมโบนมันคือการมันคือความอบอุ่นคือการ warm ให้ให้เรารู้สึกแบบไม่เดียวดายอะไรประมาณนี้ครับพยายามสื่อสารผ่านเครื่องดนตรีต่างๆว่างั้นเลยครับ
โอเค ศิลปิน Alley one นะครับทุกคนก็สามารถเอ่อพี่น้องทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะถ้าดูมิวสิกวิดีโอก็ดูที่
ได้
YouTube
ต้องเข้าไปให้หมด
ส่วนฟังเพลงก็ใช่ส่วนฟังเพลงก็เอ่อทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลย ขอให้น้องๆได้ฝากผลงานด้วยได้ไหมครับช่องทางการติดต่อได้ไหมครับอ่ะไล่จากไล่จาก
ต้อง
รุ่นพี่
ของโมก่อน
ในโมวลัยพัฒน์นะคะ
ไล่ไล่ไล่ปี
ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักจากเวที The Voice นะคะยังไงก็ฝากผลงานจากพวกเราด้วยกันวันนะคะ เพลงนี้ตอนนี้ที่สามเพลงแล้วค่ะ
เพลงที่หนึ่งคือ
ก็ Good Time ค่ะ
เพลงที่สอง คือ
Where Are You ค่ะ
เพลงที่สามคือ
Oh Story ก็
รับรองว่า อร่อย
ก็ไปฟังได้ค่ะเราพวกเราตั้งใจทำกันมากๆนะคะ อาจจะพูดว่าได้ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมาก
แต่เดี๋ยวของโมก็จะมีต่ออีกครับมันไม่ใช่แค่มีแค่สามเพลงนี้เพราะว่าผมมองว่าผมอยากจะทำโมให้เป็นอัลบั้มสักครั้ง ต้องเป็นอัลบั้ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาก็มีต่อใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ห่วงห่วงตรงนี้แหละห่วงตรงที่อยู่แค่นี้แหละ
อ่า ผมจะหน่อยครับปีลึกน้อยลง
ปีหนึ่งเลย
ปีลึกน้อย
ครับผมเอสชัยนรงค์นะครับก็มีมีสองผลงานก็ภาษากายนะครับที่ร้องให้พี่ๆฟังนะครับแล้วก็ หลังจากภาษากายมาก็จะเป็นเพลงช้านะครับ ชื่อเพลงมนุษย์ล่องหนนะครับ
นี่คือล่าสุดที่
ก็ ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่รอปล่อยอยู่นะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ
ได้ คนสุดท้ายครับปีลึกน้อยสุดแล้ว
ครับสวัสดีครับ ผมกิตนะครับกิษณัทครับ ก็
นามสกุล
กรดครับ
โอเค มันได้ตรงนี้แหละ
ก็ ฝากซิงเกิลนะครับ Cheese Summer ครับเป็นซิงเกิลแรกครับกับค่ายในวันนะครับแล้วก็จะมีซิงเกิลต่อไปให้ฟังทุกคนติดช่วยติดตามด้วย
อ๋อครับผมก็ ผมกราบขออนุญาตฝากน้องๆ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้และที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่มีส่วนเข้ามาร่วมโปรเจกต์ Alley One แล้วก็ในอนาคตก็จะมีโปรเจกต์อาจจะเป็นอัลบั้มของผมเองแต่ว่าจะเป็นการ เชิญหลายๆคนมาร้องนะครับในอนาคตก็มีศิลปิน ที่ผมเชื่อว่ามีศิลปินที่ทุกท่านชอบและรู้จักหลายคนที่ที่ที่ตอบรับเข้ามาร่วมในโปรเจกต์ของอัลบั้มผมแล้วนะครับรวมถึงน้องๆที่กำลังจะมีเพลง รอคิวอยู่คือเรามีเสร็จแล้วเยอะแต่ยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามันยังติดขัดในเรื่องของเรื่องภาพเรื่องอะไรอยู่ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่รับรองว่าอะไรว่าเราจะมีชิ้นงานต่อเนื่องไปแน่นอนเราจะไม่หยุดครับไม่ว่าเราจะจนแค่ไหนเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆครับผม
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับฝากด้วยนะครับฝากพวกเราด้วยนะครับ
ครับ